กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านผมได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านแต่เก็บไว้ นานแล้วนะครับไม่ได้เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านได้ดูและได้ชมนะครับท่าน คือยังไงล่ะครับกลับบ้านนอกมาครับ มีธุระครับก็เลยกลับไปแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ครับ ก็เลยมีเวลาที่จะมา บอกกล่าวพี่ๆเพื่อนน้องท่านว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ จุดขายมีแน่นอนครับท่านอยู่ 2-3 จุดนี่แหละครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่านแล้วแต่ผมจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องท่านดูนะครับว่าจุดไหนมั่งครับที่เป็นจุดขายและราคาดีขนาดไหนขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านดูไปเรื่อยๆแล้วจะรู้เองนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีตัวติดนะครับเนี่ย2สีตัวติดครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีทองหรือว่าสีเงินเนี่ยนะครับท่าน ไปมาก็จะพูดผิดอยู่เรื่อยเลยครับท่านสีเงินนะครับเนี่ย เหรียญนี้ยังไม่ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเป็นลายดำปีชัดเจนนะครับท่านส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับสังเกตดูตรงวงกลมนี้ครับ นิกเกิลกับสีทองนี่ครับมันเป็นเหรียญแบบไส้แตกนะครับแบบนี้ครับนี่ละจุดแรกครับจุดขายนะครับท่านแบบนี้นะครับ ราคาดีมากนะครับเนี่ยอย่างต่ำก็ตกไปแล้วครับ150 ถึง 200แน่นอนครับถ้าใครมีแบบนี้นะครับ เรามาดูขอบเฟืองครับขอบเฟืองโอ้โหเหรียญแบบนี้ครับรู้สึก จะสึกหรอเยอะพอสมควรครับสำหรับแบบนี้ครับโอ้โหขอบเฟืองแทบจะหายไปเลยครับท่านดูสิครับเนี่ย ใช้งานมานานมากเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับเมาแป๊บหนึ่งครับผมจะพลิกกลับไปให้ดูว่ามันปีพศอะไรนะครับดูสิครับขอบเฟือง สึกหรอมากไปพอสมควรครับดูสิครับเนี่ยเห็นนิดเดียวเองนะครับแต่รอยบุบรอยบี้ก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีมีแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ถ้าเจอแบบนี้ตรงๆเลยไม่ต้องเก็บดีกว่าครับ แต่มันก็มีราคาครับเพราะมันเป็นรอยแตกร้าวอยู่อย่างนี้นะครับท่าน แต่จะไม่เท่าไหร่หรอกครับราคาเพราะว่าเหรียญมันสึกหรอมากเลยครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับ นี่ครับด้านหลังเห็นชัดเจนนะครับประเทศไทยครับอักษรบิว3ตัวที่กันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2532ครับท่าน2532นะครับ โอ้โหครับ ผลิตมานานมากเลยครับ2532เนี่ย จำนวนผลิตเยอะพอสมควรนะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ100 ล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่าน100 ล้านเหรียญเลยนะครับ100 ล้านเหรียญพอดิบพอดีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เยอะมากๆเลยนะครับท่านถ้าพูดกันตามความจริงนะครับแต่ตอนนี้หายากมากครับผมก็งงอยู่ปี32ผลิตเป็นร้อยล้านเนี่ยแต่ทำไมถึงหาไม่เจอครับท่านส่วนมากที่ผมหาอยู่ทุกวันนี้เจอเฉพาะพระเศียรใหญ่แล้วก็รอ10ครับพระเศียรเล็กก็เจอครับ แต่น้อยมากครับที่จะเจอปี32ง่ายๆนี่ครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่ ตกอยู่ที่เหรียญละ30 ถึง 45 บาทเลยนะครับแต่ตามสภาพนะครับไม่ใช่ว่าแบบนี้จะขายได้ไหมนะครับท่าน บางเหรียญถ้าเล็กกว่านี้แล้วก็ไม่ต้องขายซื้อไม่ต้องเก็บครับเหมือนกับเหรียญนี้ก็ไม่ต้องเก็บครับเพราะกรอบเฟืองแทบหายไปเลยนะครับ